สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ innovative wisdom ครับสรรสาระความรู้ด้านธุรกิจนะครับโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจุฬาลงกรณ์ Business School นะครับเราคุยกันเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ 9:30 นจนถึง 10 โมงตรงเรื่องราวสาระความรู้ดีๆนำมาฝากท่านตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ตลอดปีที่แล้วปีที่ผ่านๆมาได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านมากมายในปีนี้เอง innovative wisdom ก็จะยังคงอยู่กับท่านและดำเนินรายการโดยคณาจารย์จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของพาณิชยศาสตร์ทางฝั่งของการตลาดทางฝั่งของการธนาคารและการเงินนะครับทางฝั่งของสถิติแล้วก็มีเรื่องของการบัญชีภาษีต่างๆด้วยก็จะได้มาพูดคุยกันเป็นประจำและวันนี้ผมโอกาสดีมากหลายปีที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดไม่เคยได้จัดรายการวันที่1มกราคมเลยนะครับวันที่1เดือน1ปี 2021 นะครับก็คือวันสำคัญวันปีใหม่เป็นวาระสำคัญที่ต้องมาพูดคุยกับท่านในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นปีใหม่ควรจะสุขสมมีความ รื่นเริงบันเทิงใจมากมายปีนี้ก็ไม่เหมือนปีไหนเลยไม่เหมือนปีที่แล้วด้วยนะครับปีที่แล้วว่าเราตกใจเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นถ้าท่านจำได้เนี่ยเรื่องของโควิด -19 เกิดขึ้นวันที่17เดือน11นะครับก็คือ เดือนพฤศจิกายน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นโควิด -19 ในประเทศไทยสักทีก็ในช่วงนั้นก็ตื่นเต้นกันแล้วก็ดูว่าในจีนเกิดที่อู่ฮั่นแล้วก็ไปเกิดอะไรยังไงบ้างแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่2ของโลกนะครับที่เกิดโควิด -19 เราก็ตื่นเต้นตกใจแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ควบคุมได้ก็เลยเกิดความสบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วพอผ่านพ้นมา1ปีเต็มๆนะครับเราก็มาตกใจกันจริงจังปีที่แล้วเนี่ย1มกราคมเราอยู่ในระดับตกใจแต่ไม่มาก แต่รู้สึกไม่รู้สึกว่าตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมากเท่ากับความไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ปีนี้รู้แล้วว่าคืออะไรแล้วรุนแรงกว่าเดิมไหมต้องยอมรับตามตัวเลขที่แล้วก็มาตรการที่เกิดขึ้นว่า รุนแรงกว่าเดิมมากนะครับเราได้เห็นข่าวที่เกิดขึ้นการล็อกดาวน์จังหวัดต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ความสมปรารถนาก็คงยังขอให้ท่านได้สมปรารถนาเหมือนเดิมแต่ความสนุกสนานในช่วงปีใหม่อาจจะลดน้อยถอยลงอย่างมากมายไม่เป็นไรนะครับเป็นการที่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเมื่อปลอดภัยแล้วความสุขสมหวังที่มากกว่าแค่ความรื่นเริงบันเทิงใจในช่วงปีใหม่นี้ก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับก็ขอให้ท่านรักษาเนื้อรักษาตัวครับเป็นปีที่พิเศษมากเลยนะครับเจอกันวันที่1มกราคมปกติก็จะอวยพรอะไรกันไปอย่างอื่นแต่ปีนี้ก็ อวยพรว่าขอให้ท่านปลอดภัยแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินงานเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศของเรานะครับแล้วเราก็จะสู้ไปด้วยกัน ทีนี้เนี่ย ปีใหม่ทั้งทีจะเล่าเรื่องอะไรดีก็คิดไปคิดมาก็คงไม่พ้นเรื่องของเทรนด์สำคัญนะครับซึ่ง จริงๆเราก็ได้คุยเรื่องของเทรนด์สำคัญในหลากหลายโอกาสแต่ส่วนใหญ่ที่คุยจะเป็นเทรนด์การตลาดวันนี้วันสบายๆเป็นวันหยุดของทุกท่าน ใครที่ได้ฟังคลิปนี้ภายหลังวันหยุดก็ยังคุยต่อฟังได้นะครับเป็นเทรนด์ที่ไม่ต้องลงลึกด้านของธุรกิจอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับเป็นเทรนด์ภาพรวมๆเรื่องราวที่น่าสนใจทั้ง ในประเทศแล้วก็นอกประเทศในพื้นฐานข้อมูลเนี่ยก็มาจากหลายๆแหล่งข้อมูลด้วยกันแหล่งข้อมูลที่เอามาคุยกับท่านเป็นประจำทุกปีเนี่ยแหล่งหนึ่งก็คือ trendwatching.com นะครับ trendwatching เนี่ยก็จัดเรื่องราวของเทรนด์เป็นประจำทุกปีบางปีเขาก็จัด5เทรนด์บางปีเขาก็จัด8เทรนด์ปีที่แล้วน่าจะประมาณ 5-6 เทรนด์นะมั้งแล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือจับเทรนด์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็หยิบประเด็นว่ามันมีเรื่องอะไรเก๋ๆน่าสนใจเนี่ยนะครับ21เรื่องเพราะปี 2021 ก็21เรื่องมาเล่าสู่กันฟังผมก็ไปดึงบางเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าสู่ท่านนะครับแล้วก็ได้ไปดูใน website เนื้อหาต่างๆนะครับได้ไปดูว่าเอ๊ะที่ฝั่งของแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง CNN นะครับ BBC นะครับแล้วก็เรื่องราวของการตลาดและเรื่องของการโฆษณาอย่าง Adweek นะครับในเมืองไทยเองไม่ว่าจะเป็น Marketing Oops นะครับ Brand Buffet ไม่ว่าจะเป็น Positioning นะครับแล้วก็ที่อื่นๆก็คุยอะไรกันยังไงบ้างก็เลยคิดว่าวันนี้สบายๆไม่ต้องจัดเรียงอะไรให้มากมายเรื่องอะไรที่ pop up ขึ้นมาบนหัวก็จะเล่าสู่กันฟังไปเลยนะครับก็เป็นโอกาสดีที่คุยกันสนุกสบายๆนะครับแล้วก็คงจะเอาเรื่องราวที่มา ทำให้ท่านบันเทิงใจแล้วก็สนุกสนาน รื่นเริงบ้างไม่มากก็น้อยในวันที่1เดือน1นี้ตอนช่วงเช้าๆนะครับก็คุยให้ท่านฟังว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกนะครับที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเห็นแล้วก็คิดถึงว่าในโอกาส ที่จะถึงนี้คงจะได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดเชิงธุรกิจไปมากทีเดียว Trend Watching บอกว่ามันจะมีแนวคิดสำคัญเรื่องของ 15-minute cities ขึ้น 15-minute cities เนี่ยคือในเมืองเนี่ยครับมันควรจะ ทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำเนี่ยต้องใช้การเดินทางไม่เกิน 15 นาทีการเดินทางนั้นไม่ต้องใช้พาหนะ การเดินทางนั้นเนี่ยก็คือเดิน นะครับไปตามเส้นทางต่างๆบนทางเท้าหรืออะไรก็ตามขึ้นสะพานลอยเดินบนถนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเลียบทางรถไฟก็ว่าไปแล้วสุดท้ายก็จะต้องไม่เกิน15นาทีเราควรได้สิ่งที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยครบถ้วนอยู่แล้วครับ ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเมืองเมืองหนึ่งบางทีอยากได้เสื้อผ้าต้องไปที่หนึ่งอยากได้เฟอร์นิเจอร์ต้องไปอีกที่หนึ่งอยากได้เครื่องประดับต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับอยากได้อิเล็กทรอนิกส์ต้องไปอีกที่หนึ่งครับอยากได้คอมพิวเตอร์ต้องไปอีกที่หนึ่งอยากได้เครื่องออกกำลังกายต้องไปอีกที่หนึ่งอยากได้เครื่องเล่นเกมก็ต้องไปอีกที่หนึ่งอยากไปทานร้านอาหารอร่อยก็อาจจะต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับหรือบางทีต้องไปห้างใหญ่ แล้วบางทีเราเนี่ยอยู่ชานเมืองกว่าจะไปถึงห้างใหญ่เนี่ยใช้เวลาเกินกว่า15นาทีเดินไม่ถึงแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการที่มันเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายกับการใช้ชีวิตหลังยุคโควิด -19 เพราะว่าการใช้ชีวิตหลังโควิด -19 เนี่ยอย่างที่หนึ่งคือไม่ควรจะไปรวมอยู่ในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆ สมัยก่อนเนี่ยสร้างเป็น mall ใหญ่ๆ พลาซ่าใหญ่ๆ department store ใหญ่ๆนะครับเป็น megastore ใหญ่ๆ พวกนี้เนี่ยแล้วคนไปรวมกันเยอะๆเนี่ยก็จะขัดหลักโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ควรจะเป็นสถานที่ใหญ่แต่ควรจะเป็นสถานที่ที่ไม่ต้องใหญ่แต่มีของครบ อย่างที่2ก็คือว่าต่อไปเนี่ยคนก็จะกลัวการใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในโควิด -19 เพราะว่ามันติดกันง่ายนะครับระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยถ้าท่านตามข่าวในช่วงที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่ามีคนที่เดินทางคือติดโควิด -19 ซะแล้วนะครับไปตรวจเจอแล้วก็แจ้งมาว่าได้เดินทางยังไงบ้างก็มีการขึ้นระบบขนส่งสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินก็ดีรถบัสก็ดีรถตู้ก็ดีนะครับรถไฟฟ้าก็ดีก็ทำให้คนตกใจกันทีนี้เนี่ยพอมีความตกใจและความกลัวเกิดขึ้นการบริโภคการใช้เนี่ยก็จะน้อยลงโดยปกติดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น การที่จะไปในห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่โดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะก็น้อยลงคนทุกคนไม่ได้มีรถส่วนตัวเสมอไปดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ทุกอย่างมาอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเดินถึงกันได้ภายใน15นาทีจึงเป็นเรื่องสำคัญแนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ดีในประเทศยุโรปเองก็ดีนะครับโดยที่ถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านสามารถที่จะลองเข้าไป search ดูก็ได้นะครับ 15 minute cities นะครับมันก็จะทำให้ท่านเห็นว่างั้นมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวมันเป็นประเด็นเรื่องของการออกแบบเมืองการพัฒนาชีวิตของคนเมือง มันเป็นแนวคิดในเรื่องของ การพัฒนาเชิงสังคมสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ซึ่งมากกว่าแค่ในเชิงของธุรกิจแต่ถามว่าธุรกิจทำอะไรได้งั้นแนวคิดที่เคยคิดว่าจะเปิดห้างขนาดใหญ่นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วทีนี้เนี่ยรูปแบบการคิดก็จะคิดถึงเรื่องของการเปิดร้านที่มีขนาดเล็กลงมีของที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องลงลึกสมัยก่อนเราบอกว่าลูกค้าเนี่ยอยากไปเจอสินค้าที่ลงลึกเช่น Toys R Us เนี่ย Toys R Us เป็นร้านที่เป็นร้านที่ขาย ของเล่นมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลงลึก ตุ๊กตามีทุกรุ่นทุกแบบทุกสีทุกขนาดนะครับ มีทุกยี่ห้อเลยนะครับถ้าไปบางที่เนี่ยเป็นร้านขายเครื่องกีฬาก็ต้องโอ้โหลงลึกมากร้านต้องใหญ่มากแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องกีฬาเยอะขนาดนั้นแล้วก็ท้ายที่สุดอาจจะสั่งมาทางออนไลน์ดังนั้นเนี่ยการเดินไปซื้อสินค้าอาจจะเน้นที่เป็นร้านค้าที่มีของหลากหลายแต่ไม่ต้องลงลึกซึ้งงั้นวิธีการคิดเชิงธุรกิจและการค้าปลีกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมครับงั้นแนวคิดแรกที่น่าสนใจที่นำมาฝากท่านเรียกว่า 15 minute cities นะครับ เรื่องที่2เนี่ย คือ แนวคิด ในเรื่องของการออกแบบและการให้ข้อมูลที่เรียกว่า Wellbeing Design ในอดีตนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ ความคิดในแนวคิดว่า beauty design หรือ creativity นะครับหรือ creative design คือการจะออกแบบอะไรต้องเน้นเรื่องของ creativity เน้นเรื่องของความสวยงามหรือบางทีเน้นเรื่องของ art ก็คือเรื่องของศิลปะ แต่ว่าเรื่องเหล่านั้นยังคงอยู่ได้ แนวคิดในปีที่จะถึงนี้เนี่ยก็มีการชี้เอาไว้ว่ามันอาจจะไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของ beauty creativity หรือ art มากเท่าเดิมอีกต่อไปอาจจะไปเน้นเรื่องของ well-being มันก็กลายเป็น well-being design โดยที่การดีไซน์โดยใส่ well-being เนี่ยจะมี art คือความสวยงามความมีศิลปะเข้าร่วมด้วยก็ไม่ผิดแต่ well-being มาก่อน นะครับนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเดินเข้าไปในพื้นที่ตรงไหนจะต้องเห็นว่ามีการออกแบบในการสร้างให้เกิดความรู้สึก นะครับไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวด้วยนะครับต้องเป็นเรื่องของฟังก์ชันบางอย่างที่สร้างให้เกิด ความอยู่ดีมีสุขความปลอดภัย เช่น ล่าสุดผมไปเจอเครื่องเครื่องหนึ่งมารู้สึกว่ามันเป็น well-being design ที่ดีมากสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะใช้แอลกอฮอล์ที่เป็นแอลกอฮอล์พ่นมือเนี่ยครับ เราก็จะมี2แบบอยู่แล้วก็คือแบบที่ต้องกด กับแบบที่มันพ่นอัตโนมัติ ถ้าพูดถึง well-being design เนี่ยแบบที่2จะชนะเพราะเป็นการพ่นอัตโนมัติเพราะการกดเนี่ยคือการแตะในที่ที่คนอื่นเขาแตะแล้ว อันนี้ก็มีความชัดเจนครับแต่ความน่าสนใจมากกว่านั้นเวลาที่เราใส่ well-being design ว่าคนสมัยนี้เนี่ยอยากตรวจอุณหภูมิของตัวเองตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการที่เรายื่นมือเข้าไปเนี่ยครับก็จะมีแอลกอฮอล์พ่นลงมาในมือของเรา ครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีการ วัดอุณหภูมิที่ฝ่ามือเราขึ้นมาเลยด้วยว่าไอ้ที่พ่นแอลกอฮอล์ไปเมื่อกี้จริงๆแล้วอุณหภูมิในร่างกายเราเท่าไหร่ แปลว่ามันทำให้เกิดการดีไซน์ที่สร้าง well-being คือความอยู่ดีมีสุขและความปลอดภัยมากขึ้น ความเก๋มากกว่านั้นก็คือว่า พอพ่นแอลกอฮอล์ออกมาแล้วมีการวัดอุณหภูมิแล้วนะครับพอนำมือออกมาปั๊บเนี่ยมาดมไม่ใช่กลิ่นของแอลกอฮอล์ฮะเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหย นะครับคือแอลกอฮอล์เนี่ยใส่น้ำมันดอกลาเวนเดอร์เอาไว้ใส่น้ำมันหอมระเหยบางอย่างเอาไว้ทำให้เวลาสูดดมแล้วเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นแปลว่ามันไม่ได้แค่สบายใจสบายกายอย่างเดียวแต่มันสบายใจด้วยงั้นการออกแบบแบบนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า well-being design ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่ต้องใส่เรื่องของ well-being เข้าไปด้วยนะครับก็คือความสุขกายสบายใจรวมถึงเรื่องของความปลอดภัย เวลาเราไปดูใน Microsoft Teams เมื่อกี้เราพูดถึงโลกของออฟไลน์ เรามีโลกออนไลน์ด้วย สมัยนี้เนี่ยใครคิดจะใช้ การ meeting ออนไลน์เราก็จะใช้โปรแกรมอย่างเช่น Zoom ครับเราก็ใช้โปรแกรมอย่างเช่น Microsoft Teams หรือใช้ Google Meet อย่างเงี้ยเป็นต้น ใน Microsoft Teams เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเน้นเรื่องของการทำ Wellbeing Design ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่บนออฟไลน์อย่างเดียว มันอยู่บนออนไลน์ก็ได้นะครับ ท่านใช้ตัว Microsoft Teams ปั๊บเนี่ยหลังๆ ท่านจะเริ่มเห็นข้อมูลบางอย่าง เช่น ใช้นานเกินไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันต้องหยุด meeting บ้าง คือเขาพยายามจะบอกเราว่าเดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็อาจจะมีการวัดอารมณ์นะครับ มีคำถามเชิงอารมณ์ วัดอารมณ์ของท่านว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยท่านอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์พร้อมทำงานมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร หรือท่านเครียดเกินไปหรือเปล่า เพราะถ้าท่านเครียดเกินไปท่านจะทำงานได้ไม่ดี แนวคิดพวกนี้ก็เกิดขึ้น แปลว่าเกิด well-being design ใส่เข้าไปในโปรแกรมของการ meeting ท่านดูนะครับ สมัยก่อนมันก็เป็นโปรแกรม meeting ปกติ เราก็รู้สึกว่า meeting ได้ไม่ต้องไปเจอกัน มันก็มีความปลอดภัย ในเชิงของการไม่ต้องเจอใคร นั่นก็เรื่องหนึ่งอยู่แล้ว แต่ความน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าเราสามารถให้ข้อมูลเชิงความปลอดภัยในสุขภาพร่างกาย ให้แก่คนได้มากขึ้นด้วย อันนี้เราเรียกว่า well-being design ครับ อันถัดไปซึ่งน่าสนใจมากเช่นเดียวกัน แล้วก็คิดว่าหลายคนคงจับตามองเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็คือประเด็นเรื่องของ Talent Transfer Talent Transfer ก็คือการที่มีคนเก่งนะครับ แต่อยู่ในที่แห่งหนึ่งนะครับทำยังไงในช่วงนี้ที่จะดึงคนเก่งเนี่ย มาอยู่กับเราในเวลาที่เราต้องใช้เขา ถึงเวลาไม่ต้องใช้เราก็ transfer คือเอาคนเก่งออกไปอยู่ที่อื่นได้ด้วยนะครับ รูปแบบการคิดนี้ น่าจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ Airbnb และ Agoda ในประเทศไทยเองในเอเชียเองเราจะเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับ Agoda นะครับในต่างประเทศเราเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับ Airbnb ซึ่งสมัยก่อนเติบโตอย่างมากมาย แล้วก็มีคนเก่งอยู่ในองค์กรเยอะมาก แล้ววันดีคืนดีเมื่อธุรกิจเขาแย่ลงเนื่องจากว่าคนไม่ได้ท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นอีกต่อไป ครับคนไม่ได้ใช้ Airbnb เยอะขนาดนั้นอีกต่อไป Agoda เยอะขนาดนั้นอีกต่อไป สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขาได้เอารายชื่อของคนที่เขาคิดว่ามีความเก่งกาจมีความสามารถแต่เกินจะใช้ คือบริษัทเขาเล็กลงแล้ว เขาไม่สามารถจ้างคนเก่งขนาดนี้มาอยู่รวมกันในบริษัทได้ และคนเก่งขนาดนี้ประเมินผลแล้วก็เก่งมาก มากกว่านั้นคือกว่าจะคัดเลือกเข้ามาอยู่ในบริษัทระดับโลกได้ก็ยากมาก ดังนั้นใครอยากได้คนเหล่านี้ เปิดตัวเลยครับ qualification เป็นยังไง เคยทำงานมายังไงบ้าง แล้วก็ Airbnb เอง Agoda เองโชว์เลยว่าคนแต่ละคนเก่งยังไง ช่วยรับคนเก่งไปทำงานที่บริษัทท่านทีหนึ่งนะครับ จะได้ดูแลคนของเราจนส่งเขาไปสู่ที่ใหม่ที่ดีขึ้น หรือที่ที่ดี ไม่มากก็น้อย แล้วก็ทำให้คนเก่งยังทำงานอยู่ในวงจรธุรกิจนะครับ แล้วก็ทำให้การขับเคลื่อนธุรกิจนี้มันสามารถเติบโตขึ้นได้ แนวคิดอย่างนี้มันกระทบกับเรื่องของ HR จริงจัง เมื่อสมัยก่อนเนี่ยหลักการของ HR เนี่ยมันจะไปจบอยู่ที่เรื่องของการ retain retain ก็คือการทำให้คนเก่งยังคงอยู่ในองค์กร ในวันนี้เนี่ยแนวคิดใหม่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบางทีคนเก่งเกินใช้ ดังนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้คนเก่งเนี่ยไปอยู่ในที่ใหม่ ที่เหมาะสมกับเขาแล้ววันดีคืนดี ถ้าเขากลับมาร่วมงานกับเรา มันก็เป็นเรื่องน่ายินดีอยู่ดี เพราะคนเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่งนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เลยมีแนวคิดของการทำแพลตฟอร์มที่เป็น Talent Transfer แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันใหม่เนี่ยให้กับ HR เพราะ HR สมัยก่อนเนี่ยหยุดอยู่ที่การที่ประเมินผลให้ผลตอบแทน แล้วก็รักษาคนเก่งเอาไว้ แต่เราไม่เคยพูดถึงขั้นว่าแล้วการส่งคนเก่งต่อให้คนอื่นเนี่ย HR ทำยังไง นี่คือมุมหนึ่งในแง่ขององค์กรอีกมุมหนึ่งคือบางที Talent Transfer อาจจะ transfer หรือนำเข้ามาจากกลุ่มที่ไม่ได้มีงานทำแล้วก็ได้ วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแนวคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าในบางอุตสาหกรรมเนี่ยพอไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี คนที่มีอายุเท่าไหร่บ้างที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยปรากฏว่า คนในอุตสาหกรรมอายุเนี่ยหายไปบางส่วน ยกตัวอย่างเช่น ในอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องของ creativity ก็ไปดูกลุ่ม creative นะครับว่าในอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องของ creative house เนี่ยคนอายุเท่าไหร่หายไป ปรากฏว่าคนที่อายุมากกว่า 50 นี่หายไปหมดเลย เพราะพูดถึง creative ปั๊บ คนก็คิดถึงเรื่องใหม่ พูดถึงเรื่องอายุเกิน 50 ปั๊บ คนก็รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ ไม่เหมาะกับโลกของ creative แต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้ากลุ่มใหญ่ ที่อายุเกิน 50 และต้องการคนที่มีแนวคิดที่เข้าใจกลุ่มที่เกิน 50 ดังนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนไม่สามารถปั้นงานครีเอทีฟที่ไปโดนใจผู้ใหญ่ได้ที่เป็นลูกค้า สาเหตุเพราะว่าเขาเกิดมาไม่ได้เจอกันประสบการณ์เขาไม่เหมือนกัน ความเข้าใจวิธีคิดอาจจะไม่เหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าอันนี้น่ากลัวมาก เพราะครีเอทีฟถูกปั้นขึ้นมาโดยคนรุ่นใหม่เท่านั้น แต่คนที่เป็นขิงแก่ ที่มีความรู้ความคิดและครีเอทีฟยังเก่งมากเนี่ยถูกให้ออกจากอุตสาหกรรมไปหมดเลย ไม่ถึง 5%เท่านั้นที่อายุเกิน 50 ในกลุ่มของ Creative ก็มีการ transfer talent เหล่านี้ครับกลับมา ในกลุ่มที่เป็น Creative เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแนวคิดอีกมุมหนึ่งในแง่ของ transfer คือไม่ได้ transfer ระหว่างอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่เริ่มมีการ transfer จากคนที่ไม่อยู่ในอุตสาหกรรมเลยเนี่ยครับ คือว่างงานหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาสู่อุตสาหกรรมแล้วก็บริษัทด้วยครับก็เป็นแนวคิดพิเศษนะครับ อันนี้เนี่ยคนที่เป็น Creative Agency บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Thinkerbell นะครับเขา launch เป็นแคมเปญออกมาเลยนะครับ ชื่อ Thrive at 55 คือถ้าอายุ 55 เนี่ยแล้วสนใจอยากทำงานครีเอทีฟอยู่แจ้งเข้ามานิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้คนที่เป็นครีเอทีฟนะครับที่เป็นขิงแก่ แล้วก็ทำเรื่องดีๆ จับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าสูงวัยเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นเด็กก็ยังได้เลย แล้วราคาก็ไม่แพง เพราะไม่ได้มาจากบริษัทขนาดใหญ่ มาจากการไม่ได้ทำงานนะครับก็จะเป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เรา spark ความคิดในอีกหลาย ๆ มุม ทั้งในมุมของธุรกิจ ในมุมของ HR นะครับแล้วก็ในมุมของการบริหารจัดการประชากร ครับว่าจริง ๆ แล้วคนที่ดูแลเรื่องของนโยบายประชากรศาสตร์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาแนวคิดนี้ไปดูแลอาชีพของคนกลุ่มที่หางานยากบางกลุ่มได้ว่าเอ๊ะจริงๆเขาเป็นขิงแก่แล้วไม่ต้องมีทักษะอะไรแต่ต้องคิดเก่ง คนที่คิดเก่งก็จะกลายเป็นครีเอทีฟได้ พวกนี้เกิดขึ้นในยุคโควิด -19 นี้ ถ้าเอาอีกสักเรื่องสองเรื่องที่อยากจะคุยกับท่านในช่วงวันที่ 1 มกราคมนี้นะครับ ก็คิดว่า มันคงจะได้เห็น เรื่องของ virtual event เกิดขึ้นเยอะมากในช่วงปีหน้านะครับ virtual สมัยก่อนก็จะเป็น virtual meeting คือเจอกัน ไม่เห็นตัว นะครับ เห็นหน้าได้ยินเสียงนะครับ เราได้ยิน virtual classroom ก็คือเป็น แนวคิดของการที่เราสอนกันออนไลน์ แล้วก็ใช้โปรแกรมบางอย่างเข้ามาช่วยแพลตฟอร์มบางอย่างเข้ามาช่วย ในปีหน้าเราจะเจอรูปแบบแนวคิดของ virtual event มากขึ้นคำว่า virtual คงไม่ใช่เป็นแค่เป็นการฉายภาพว่ามีคอนเสิร์ตแล้วก็โชว์ว่าคอนเสิร์ตนี้สนุกยังไง แต่ต้องทำให้คนนั้นรู้สึกว่าเข้าไปอยู่และมีความสนุกสนานในคอนเสิร์ตนั้นได้ในพื้นที่เหมือนกับออฟไลน์ อาจจะใช้เป็นVR camera หรืออาจจะใช้รูปแบบการทำงานรูปแบบใหม่ๆ อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ Zoom ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ทำเรื่องของการทำ virtual meeting มาโดยตลอด ก็กำลังสนใจเรื่องของ virtual event ถ้าท่านไปเล่นตอนปลายปีที่ผ่านมาวันที่ 19 ถึง 29 เดือนธันวาคม ท่านจะเห็นงานกาชาด งานกาชาดในปีนี้เป็นงานกาชาดออนไลน์ 100%นะครับ แล้วก็ คนก็เดินเหมือนอยู่ในงานกาชาดเลยเห็นมีคนเดินอยู่ มีซุ้ม มีแสงสีเสียงแล้วเข้าไปทีละซุ้มทีละซุ้ม บริจาคเงินก็ได้โบสถ์ ซุ้มกาชาดก็ยังได้เหมือนเดิม แต่ไม่ต้องไปถึงสวนลุมพินี ครับไม่ต้องไปถึงพื้นที่ที่เป็นออฟไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างงานกาชาดขึ้นได้ จริง ๆ ตอนต้นปี 2563 เนี่ยงานที่เป็นงานหนังสือแห่งชาติ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติเองก็ทำ virtual event แล้วก็ขายหนังสือกันได้อย่างจริงจังนะครับ ก็ คงจะได้เจออะไรอย่างต่างๆ เหล่านี้มากมายขึ้นครับงานปีหน้าจุฬาเองก็คงจะมีเราตั้งใจตอนแรกว่าจะมีเรื่องของจุฬาเอ็กซ์โปหรือจุฬาวิชาการครับ แต่ยังไงต้องมีกิจกรรมแน่ แต่จะชื่อจุฬาวิชาการหรือไม่อย่างไรเนี่ยปีหน้าจะได้เห็น แต่คิดว่าก็คงจะต้องเป็น virtual event ครับหรือ ถ้าในปีถัดๆไปการเตะฟุตบอลสามารถสร้างเป็น Virtual Event การเล่นรักบี้สามารถสร้างเป็น Virtual Event ได้คอนเสิร์ตก็จะกลายเป็น Virtual Event ได้การดูเดี่ยวไมโครโฟนนะครับ ก็จะกลายเป็น Virtual Event ได้ พวกนี้เนี่ยเราจะเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จำเป็นต้องนำมาใช้ ถ้าท่านอยากเห็นว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ Virtual Event ผมขออนุญาตนำ3แพลตฟอร์มมาฝากท่าน แล้วลองเข้าไปดูกันนะครับ แพลตฟอร์มแรก Zoom อันนี้ท่านทราบดีอยู่แล้ว ครับ อันที่ 2 คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Hopin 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 นะครับ อีกอันหนึ่งคือแพลตฟอร์มชื่อว่า Meet You Meet You นี่เก๋ไก๋มาก ผมได้ไปร่วมงานเป็นงาน conference ด้านวิชาการ สมัยก่อนเนี่ยเวลานักวิชาการจะมี conference กันเนี่ยครับก็ต้องมี คนที่จะนำเสนอผลงานวิชาการขึ้นเวที แล้วทุกคนก็นั่งฟัง แล้วก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบห้องนี้ก็เดินเข้าอีกห้องนึง ถ้าไม่ชอบห้องนั้นก็เดินเข้าอีกห้องนึงนะครับคอมเมนต์เสร็จปั๊บก็มากินข้าวเย็นกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกัน ปรากฏว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะในต่างประเทศ เพราะว่าโควิด -19 เขารุนแรงมายาวนานมาก ก็เลยเกิดแนวคิดก็คือ virtual event หรือ virtual conference ที่ใช้แพลตฟอร์มชื่อว่า Meet You ครับตัว Meet You เนี่ยท่านเหมือนเดินเข้าไปเลยครับ มี information counter เดินไปคุยกับคนที่เป็นประชาสัมพันธ์ได้นะครับหน้าจอก็จะขึ้นแล้วคุยกันแบบคุยสดนะครับเหมือนได้เจอหน้าเขาจริงๆอ่ะแต่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เดินเข้าตามห้องต่างๆ ได้ ชอบห้องไหน อยากจะยกมือถามสามารถยกมือถามได้นะครับเห็นหน้าเห็นตาคนที่กำลังพูดและคนอื่นที่อยู่ในห้องเดียวกันด้วย แล้วมากกว่านั้นคือไม่ชอบห้องนี้จะเดินข้ามไปห้องอื่นก็ทำได้ แถมตอนเย็นได้มาเจอกันแชทพูดคุยกันนะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันนี้ระหว่างนักวิชาการด้วยกัน ขนาดงานวิชาการที่เป็น conference เนี่ยยังทำ virtual event ในขณะนี้ อย่างอื่นจะเหลืออะไรนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าโลกวิชาการเนี่ย ให้นักวิชาการมานั่งทำอีเวนต์เนี่ยไม่ถนัด ยังทำได้เลย จะเหลืออะไรกับการออกงานที่เป็นอีเวนต์แบบ business event จะเป็น อะไรยากเย็นของคอนเสิร์ตซึ่งจัดอีเวนต์เป็นประจำอยู่แล้ว พวกนี้เขาทำได้ดีมากๆแน่ แล้วปีหน้าท่านจะได้เจอเรื่องพวกนี้เยอะขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็นำมาฝากกันหลายประเด็นที่เอามาคุยกันสนุกๆนะครับ รอดูกันว่าปีหน้าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ 15 minute cities นะครับว่า 15 นาทีเนี่ย ของที่มีความสำคัญหรือมีความจำเป็นต้องสามารถเดินถึงครับและการบริหารจัดการการออกแบบเมืองก็จะเปลี่ยนแปลงไป Wellbeing Design นะครับการดีไซน์อะไรก็ตามจะไม่นำโดย beauty คือความสวยงามเพียงอย่างเดียวและก็จะกลายเป็นเรื่องของ well-being มากขึ้น เราคุยกันทั้งออฟไลน์ เราคุยกันทั้งออนไลน์นะครับเราคุยประเด็นเรื่องของ Talent Transfer การ เอาคนเก่งย้ายบริษัทนะครับซึ่งเป็น กิจกรรมใหม่ทางฝั่งของ HR หรือเอาคนเก่งที่อยู่นอกอุตสาหกรรมมาอยู่ในอุตสาหกรรม แล้วสุดท้ายเราก็คุยกันเรื่องของการเจริญเติบโตขึ้นของ Virtual Event ด้วยนะครับ มันยังไม่หมดนะครับเทรนด์ปีหน้ายังมีเพียบเลย ก็เลยคิดว่าในรายการ Innovative Wisdom ในวันศุกร์แบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของการตลาด สัปดาห์หน้าเราจะเอาประมวลผล เทรนด์ต่างๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังใหม่อีกสักหนึ่งสัปดาห์ครับแล้วเชื่อว่าท่านจะสนุกและได้นำไปใช้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เอาไปใช้มองโลกที่เปลี่ยนแปลงไปก็ได้เอาไปใช้ในการทำธุรกิจและการตลาดก็ได้นะครับวันนี้ ปั๊บเวลาหมดลงแล้วนะครับเป็นวันปีใหม่ก็ ต้องเรียนกับทุกท่านว่าในวาระดิถีปีใหม่ขึ้นปีใหม่ประจำปี 2564 นะครับซึ่งเป็นปีที่เราทุกคนมีความตระหนกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอให้ท่านเนี่ย ความตระหนกได้หมดไปแต่ความตระหนักและสติได้กลับมาแทนที่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและได้สร้างความสุขนะครับให้กับคนรอบข้างรวมถึงตัวเองมากขึ้น ขอให้ความเครียดไม่บดบังทำให้ความสุขหายไปนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆแล้วก็จากใจชาววิทยุจุฬาและชาวคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ 2564 แด่ทุกท่านครับวันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลจากภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ Business School ลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ